กล่องโฟมอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะหลักฐานคาหน้าคาตา เบิ่งเอาค่ะพี่น้องฝีมือสองแสบค่ะ พอตื่นลงมาข้างล่าง เบิ่งสภาพเพิ่นต้อนรับยาย เพิ่นสวัสดีตอนเช้าเพิ่น Good morning ยายคือมาเป็นจั่งซี้พี่น้องพู้นน่ะ เปลือกหอยแมลงภู่กระจัดกระจายเต็มพื้นห้องครัว โอ้ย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  คือกัน คาบเข้ามากัดกระจัดกระจายเต็มพื้นในบ้าน โอ้ยเนาะ Yai Lin หมดคำเว้าพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดดีกับหลานนี่ สิเฮ็ดจั่งใดดีกับเพิ่น คือคักคือแหน่แท้แต่ละมื้อนี่ ตื่นลงมาข้างล่างก็มาพ้อเอาโลดค่ะต้อนรับยาย Good morning ทุกเช้ามันต้องเป็นจั่งซี้บ่ชีวิต Yai Lin นี่ คือมาได้หลานค้ำหลานคูณแท้พี่น้องพู้นน่ะ นอนอยู่พู้นตั่วบาดนี้ พู้น ใต้โต๊ะตั่วค่ะหม้องหลบภัยคือเก่า มันหันหน้าหนีพร้อมผู้สร้างปัญหาแรงลงมาก็นอนกระดิ่งหาง ทำอะไร What are you doing? What are you doing? Who make like that? Who? Who? หืม เดี๋ยวจะฟาดให้นี่บ่ต้องทำมานอนเป็นกระดิกหาง เบิ่งหน้าเพิ่น เป็นอิหยัง กล่องโฟมอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะหลักฐานคาหน้าคาตา คือบ่จดบ่จำคือบ่จื่อ ยายสั่งยายสอนให้เป็นคนดีให้เป็นคนรู้ผู้ดี มันเป็นอิหยังแต่ละมื้อ ฮะ มันเป็นอิหยัง ถุงขยะนี่ขยะมันคือคือสิมาแซ่บมานัวแท้คือมาแซ่บมานัวแท้มันเป็นอิหยัง บอกให้ยายรู้แหน่ หืม มันก็ซะคือสิมาแซ่บแท้ พู้นน่ะ บ่ต้องมาทำท่าเป็นอยากนอน หูทวนลมนะที่ดุให้เนี่ย จำบ่ บ่ต้องมาทำท่าเป็นอยากนอน ไผสั่งไผสอนให้เฮ็ดแบบนี้ หืม ผู้ใดสั่งใดสอน ถูกด่าถูกร้ายบ่แม่นร้องเพลงให้ฟังเดะ บ่แม่นกล่อมให้นอนหลับ หืม เหลือเกิน เหลือเกินอีหลี หลานแบบเหลือเกินเหลือโพดเหลือฮ้าย ลงมาข้างล่างบ่เคยว่าสิได้มีความสุขตอนเช้าๆต้องมาได้เจอสภาพเละตุ้มเป๊ะ จ่มให้ก็นอนหลับตามึงๆทำตาทำท่าเป็นง่วงนอน ค้อนมูดเอาดีบ่หึ ให้ยายเอาค้อนมูดดีบ่ เกินไป นิสัยบ่ดี หูทวนลมดีคัก จะเป็นหูทวนลม เบิ่งผู้อ้ายค่ะ ขนาดพากันทำความผิดนะเบิ่งทางท่าเพิ่นนอน มันเกินไป